บอกต่อ
แม่ที่บางกะปิสวยมาก
นะครับ ลองมาดูลองมาศึกษาดูนะครับนี่ หรือทุกท่านนะครับที่
สวยมาก
add ไลน์ที่ไม่ได้ add ไลน์ถ้า add ไลน์เป็นเพื่อนกับเราเราจะมี งาดำนะครับขวดงาดำจะแถมไปให้นะครับให้ไปใช้ฟรีๆลองมาทดลองใช้ฟรีหนึ่งกล่องเลยทีเดียว
วันนี้สวยกันที่สุดเลยแม่ๆของลูกไรอันนะคะ นี่นะคะถ่ายให้
นะครับคุณพ่อคุณแม่สนใจนะครับ
อันโน้นทีมถ่าย
สนใจที่จะเป็นไลน์
อันนี้ทีม
เพื่อนกับเรานะครับ add ไลน์แล้วเราก็จะแถมผลิตภัณฑ์เกี่ยวงาดำนะครับแถมให้ฟรีหนึ่งกล่องนะครับไปทดลองใช้ขอบคุณมากๆนอกจากนั้นก็อยากขอบคุณนะครับขอบคุณ
ทีมให้กำลังใจ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับผู้สนับสนุน คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ Amazing Thailand นะครับ แล้วก็หัวหายซาร่านะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับที่ให้การสนับสนุนขอบคุณน้องๆนะครับไหนๆน้องๆที่มาแล้วนะครับสนใจจะรับประทานชานมไข่มุกของเรานะครับแจกฟรีนะครับบริการฟรีเดินเข้ามาหาเจ้าทีมงานได้เลยครับเดินมาคุยหาทีมงานได้เลยครับตรงนี้แจกฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายให้ทดลองดื่มฟรีๆครับชานมไข่มุกความอร่อยจาก
มาเร็วเร็ว
ที อิน วัน เชิญเลยนะครับ ที อิน วัน เอาละครับตรงนี้
แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะสวยงาม ใครยังไม่ได้ถ่ายถ่ายนะวันนี้สวยงามกันทุกคนเลยแล้วก็เก็บเป็นบันทึกความทรงจำครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านแล้วก็ผ่านเลยไปนะคะใครที่มีโอกาสได้มานะคะ คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่สิบสองไทยหาบณ โรงละครเคแบงค์ พิฆเนศ ใช่ไหม สยามสแควร์วันกทมค่ะวันนี้ ว่าการแสดงด้านบนเนี่ยน่าจะเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวคงจะ พาศิลปินมาเพื่อที่จะ มาถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็รับรางวัลจากแม่ๆนะคะเป็นช่อดอกไม้เป็นดอกไม้เป็น สตางค์นี่แม่กับน้าสวยมาก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ได้อยู่
หาเป็นคนละข้างนะคะน่ารักมาก ของหนูถ่ายก็วุ่นวายก็ แดงแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายกับพี่นันเลย
แบกอีกแล้ว ใครแบกแล้ว เอาแบกอีกแล้วเอาแบกเอาแบกพี่ชายเนี่ย
ขอโทษนะคะ
เป็นคนที่น่ารักมากนะคะ
สายฮานะคะคุณน่ะ
น่ารักแล้วก็ขี้เล่นนะ
ยกขึ้นเปล่า
เป็นคนที่ให้หัวใจลูกไรอันทุกงานเลยนะคะ
โอเคนะครับคุณพ่อคุณแม่มาถึงแล้วนะครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับยังไม่ได้ไปกลับนะครับยังไม่ได้กลับก็
หัวใจหัวใจตรงไหล่อะค่ะที่เป็นแบงค์แดงๆสองอันนั่นนะคะเขาเรียกเราเรียกกันว่า
เข้ามาที่เจ้าหน้าที่เบนซ์คอยให้บริการนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับมาถึงแล้วเชิญเชิญเลยนะครับคุณพ่อแม่ยังไม่ต้องเข้าแถวนะครับอีกนานนะครับยังไม่ต้องเข้าแถวนะยังเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะนะครับยังไม่ถึงเวลา
พี่ทรายหัวใจสองดวงค่ะ ให้ทุกงานเลยนะคะ สองข้างข้างละหนึ่งพันบาท แม่แม่
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลาไม่ต้องเดินยืนเข้าแถวนะครับหาที่เดินพักผ่อนนะครับหาที่พักผ่อน
เดินทางทุกท่านนะคะ เตรียมแล้วค่ะเตรียมกันแล้วค่ะ
ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับมีอ่าเรามี
เตรียมที่จะให้ลูกไรอันกันแล้วนี่ดอก
แซนด์วิชนะครับราคาย่อมเยาหกสิบบาทนะครับคอยให้บริการนะครับ
โอ้ยไม่รู้อะไรสวยกว่ากันเนี่ยดอกไม้นี่
หกสิบบาทอิ่มอร่อยแน่นอนครับแซนด์วิชของเราหรือจะเป็นน้ำดื่มสยามพิฆเนศน้ำดื่มของเรานำเข้า
แม่แม่เตรียมแล้วนะคะ
นำเข้าสู่โรงพยาบาลเอ้ยโทษครับนำเข้าโรงละครได้เลยแหมไปทางโรงพยาบาล
วันนี้สวยงามแบบ เข้าเข้าเข้า หันทางนี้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  ทางนี้จะแสงดี
อ่ะโอเค นะครับต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับผู้ให้สนับสนุนการ
หันมาหัน เดี๋ยวส่งให้
คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณอย่างสูง
สอง
เบนซ์ตลิ่งชันนะครับเบนซ์ตลิ่งชันสนใจอยากจะออกรถสักคันก็มาปรึกษาได้เลยนะครับที่นี่บริการ
เดินทางกันแบบข้ามข้ามฟ้าข้ามเขากันมาทีเดียวอ่ะแม่แม่ไม่รักไม่มา
อย่างดีประทับใจนะครับ
มาเพราะรักเลยนะคะขึ้นเครื่องมานะคะ แม่แม่จากทางภาคอีสานค่ะมาเพื่องานนี้อย่างเดียวเลย อันนี้แหละ รักของเขา นี่นี่ก็ข้ามข้ามเขามาเหมือนกันค่ะนี่จันทบุรีนะคะมาไกลเลยค่ะ อันนี้คู่บัดดี้จากจันทบุรีค่ะ แม่นันนะคะแม่นันกับแม่ต้อมแม่ต้อมจิตรภาค่ะ นี่ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ก็ไปกับน้องนะคะ นี่พี่แพนด้าน่ารักหายดีแล้วยังโอ้ยหายแล้วแหละได้กำลังใจได้กำลังใจจากน้องน่าจะแบบหายดี <laughs> ขอให้หายไวๆเนาะผ่าตัดก็คงจะไม่ได้หายง่ายๆในวันสองวันเนาะ อันนี้เตรียมกันใหญ่แล้วเตรียมดอกไม้เตรียมช่อดอกไม้ เดี๋ยวแม่แม่อีกชุดหนึ่งเนี่ยที่ยังไม่ได้มีดอกไม้ยังไม่ได้มีสตางค์เนี่ยนะคะต้องรอพี่ลินลงมาเพราะว่าอาจจะสั่งแม่ลินไว้ เดี๋ยวพอแม่ลินลงมาเนี่ยแม่ลินจะต้องยุ่งมากเลยค่ะเพราะว่าแม่แม่รอมาลัยรอดอกไม้เลยนะคะ
อ่า เดี๋ยวตรงบริเวณบันไดเลื่อนเดี๋ยวจะมี รอบบ่ายโมงลงมานะครับตอนนี้ยังไม่ต้องไปยืนรอนะยังไม่ต้องยืนรอนะครับคุณพ่อคุณแม่ขานะครับตอนนี้ข้างบนเริ่มทยอยลงแล้ว ลงมันจะพักนิดนึงนะครับเพื่อให้รอบบ่ายลงมาก่อนนะครับรอบบ่ายลงมาก่อน
เอาละค่ะ รอบบ่ายกำลังจะลงมาผสมกันแล้วนะคะ
วันนี้ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แต่งตัวสวยๆนะครับเข้ากับบรรยากาศเข้ากับทีมงานนะครับไทยไทยมาแบบไทยไทยชุดไทย
รอบบ่ายกำลังจะลงมาผสมกัน รอบแรกเนี่ยแม่แม่ไรอันก็อยู่ข้างบนนะคะแม่ลิน
นะครับ ขอบคุณอย่างสูง
นี่เขาลงมาแล้วเอาเดี๋ยวลูกไรอันก็คงจะลงมาแล้วนะคะ
นะครับ วันนี้นะครับ
ลงรอบบ่ายลงมาแล้วนี่แม่ไรอันโชว์แรกลงมาแล้วค่ะ
รอบห้าโมงนะครับรอบห้าโมง ก็
เดี๋ยวพี่ลินกับแม่แม่พรก็คงจะลงมาเพราะว่า
คุณพ่อคุณแม่ที่มา
ไปดูรอบแรกอยู่นะคะ
ชมคอนเสิร์ตวันนี้ก็มารออย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ
สวยงามสวยจริงๆอ่ะวันนี้นะแม่แม่
ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณ
คุณไอรักกันมากอ่ะ
ผู้สนับสนุนนะครับกับ
หนึ่งสองสามแม่
อ่า ชานมไข่มุกนะครับรับประทานฟรีนะครับน้องๆที่สนใจที่พาคุณพ่อคุณแม่มาชมคอนเสิร์ตก็รับฟรีได้เลยนะครับหนึ่งแก้วเดินที่เดินมาหาทีมงานได้เลยนะครับชานมไข่มุก สูตรอร่อยแบบ
วันนี้นะคะ
three in one เลยทีเดียว
ห้า ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสด
นะครับ หรือสนใจ นะครับหรือสนใจเรื่องสุขภาพนะครับ
ครั้งที่สิบสอง
มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่านะครับมีเลยเราจะมีผลิตภัณฑ์ให้แนะนำนะครับผลิตภัณฑ์
ลูกไรอันแสดงสองรอบนะคะสิบสามนาฬิกาซึ่งจบแล้ว แล้วก็เหลือสิบเจ็ดนาฬิกาแม่ๆกำลังรอขึ้น
น้ำมัน งาดำนะครับน้ำมันงา น้ำมันงาดำรำข้าวนะครับสนใจก็มารับฟรีจากทีมงานนะครับรับฟรีจากทีมงานนะครับมีปัญหากับข้อเข่านะครับมารับรองมารับบริการฟรีนะครับหนึ่งซองเราแจกให้ใช้ฟรีนะครับน้ำมันงาดำรำข้าวนะครับตัวให้ดูนะครับหรือมีผลิตภัณฑ์อีกหลายตัวนะครับที่